กุศลแรงกล้า มหาบุญยิ่งใหญ่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญเสริมสร้างบารมีในพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ ณ วัดหนองบัวน้อย ตำบลหนองบัวน้อย อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ระหว่างวันที่ 29 เมษายน 2566 ถึงวันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคีมหากุศล ร่วมทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง ปิดทองพระประจำวันเกิด ปิดทองช่อฟ้าอุโบสถ ต่อยอดต่อบุญกับผ้าป่าลอยฟ้า ร่วมเสริมสร้างบุญ เสริมสร้างบารมีตลอดทั้งวัน กลางคืน ชมฟรี มหรสพสมโภชสุดยิ่งใหญ่ วันเสาร์ที่ 29 เมษายน 2566 พบกับหมอลำวงใหญ่ น้องใหม่เมืองชุมแพ
ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าว เมียบ่อยู่หนูกะจอบ สบตาผัว แกล้งหยิกแกล้งหยอก บอกฮักแล้วอ้ายก็เขิน ช่างน่ารักซะเหลือเกิน ห้ามใจเอาไว้บ่อยู่ ยามว่างตอนเมียอ้ายบ่อยู่บ้าน ส่งสายตามาประสาน ซาบซ่านถึงหัวใจ
วันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 2566 พบกับหมอลำมิติใหม่ อีสานนครศิลป์
พี่น้องเอ๋ย เสียงไล่แคนดังจนจน สิมนต์ใส่ทางลำ นำนิทานแก้มสมัย ค่อยถึกใจคนไทบ้าน เป็นบุญมั่งตั้งแต่เฒ่าปู่ย่าเฮาเพิ่นปันปอน คือลำเรื่องต่อกลอน ผมขอซ่อนอีกค่อยพญาต่อใส่ลำ อีสานนครศิลป์ว่านั้นน้องเสนออาจารย์สายฝน ผู้แต่งกลอนเขาได้เรื่อง บ่แต่เครื่องขัดของอโหสิจะได้ว่าหามันโปบัดลาบักแต่งสร้างไม่ปลาย
วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา 19 นาที ประกอบพิธียกช่อฟ้าอุโบสถ และร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ร่วมจัดตั้งโรงทาน ร่วมทำบุญ ติดต่อ 081 977 8918 หรือ 099 471 9922